ท่านใดต้องการกระเป๋าข้างเดียว ให้วางเสร็จแล้วให้เอาพลาสติกใส่ข้างในอีกอันหนึ่งก่อนกันม้วนไปแล้วจะสีติดดัง
ดอกนี้ยังไม่เคยลอง ไม่เคยลอง เอากระดุมทองไหม เอากระดุมทองกับดาวเรืองดีกว่าไหมคะ เอากระดุมทองกับดาวเรือง
อ่าสีเหลืองใช้ดาวเรืองนะคะ ใช้ดาวเรืองนะคะสีเหลืองอ่าอีกอีกอีกดอกหนึ่งดอกแก่นทานตะวันนะคะ รู้สึกว่าจะเล็กก่อนนะคะ
ดาวเรือง
นี่นี่มีที่รองอยู่
ระวาง
ปะนงปะนง
แล้วแต่จะเอาแบบไหน
ดาวเรืองค่ะ ได้ ดาวเรืองแกะนะคะ แกะแกะโรยได้ค่ะ กระดุมทองได้ค่ะ แกะก็ได้แล้วแต่อยากได้ลายแบบไหน
สงสัยตรงไหนยกมือได้เลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้อะไรยกมือได้เดี๋ยว
พี่หนูอยากได้ดอกบัวครับ หนูอยากได้ดอกบัว
อยากได้ดอกบัว เอามาจากเมืองลี
อ่า ต้องกลับด้านก่อนกลับกลับด้านก่อนถึงจะได้นะคะ ถึงจะได้หน้าหลังนะคะ อ่าจะแกะก็ได้เป็นชิ้นก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ
ทำข้างเดียวดีกว่า
ค่ะ ถ้าท่านใดต้องการข้างเดียวไม่ต้องพลิกแต่ว่าให้เอาพลาสติกใส่ข้างในค่ะ
นะคะ เดี๋ยวทีมวิทยากรเข้าไปนะคะ
เดี๋ยวจะจะลอง
ได้ได้ จะเอา
หนึ่งพลาสติกปูข้างข้างนอกก่อนปูแล้วก็เอาผ้าวาง แล้วก็ เอาถ้าต้องการขาวอีกทีหนึ่งนะคะ
อาจารย์บอกว่าอย่าเยอะ
บานชื่นบานชื่นไม่ได้สีค่ะ
ดอกแต่ละบอกไม่เหมือนกันนะคะ
บานชื่นไม่ได้สี บานชื่นจะเป็นสีดำค่ะ
อ่า
ค่ะ
ออกเหลือง
ต่อต่อไป
นะคะ
เดี๋ยวให้วางก่อน
ถ้าในทำข้างเดียวอย่าลืมเอาพลาสติกใส่ข้างในกระเป๋าก่อนนะคะ
ค่ะบานชื่นมันจะขึ้นไป
อ่าดอกที่ดาวเรืองนะคะ ใบสักถ้าต้องการสีม่วงม่วงหรือ อ่าออกบานเย็นใช้ใบสักนะคะ ดอกสักก็ออกเหมือนกันนะคะก้านสักก็ออกนะคะ
ใส่ถ้าวางก็วางเป็นแถว แต่ถ้าวางอย่างนี้มันก็จะเป็นประปราย
ใช่ค่ะอันนี้ดอกสัก
ประปรายใช่ไหมคะอ่ะประปรายอ่ะประปรายได้
ใบไหนถ้าทำข้างเดียวเอาใบไหนนะคะ เพราะว่าเราต้องการลายใบ
ตัวนี้ออกไปเป็นเขียว ตัวนี้ออกไปจะเป็นเหลือง
เอาใบไหน
แต่ถ้าถ้าจะเอาม่วงก็
เอา
ไป อันนี้ม่วงอันนี้ม่วงได้แต่ทำได้คือตัวนี้ออกสีเขียว ตัวนี้ออกเหลือง เหลืองเหลือง ค่ะเหลืองเหลืองไม่เข้มแต่
ใส่ให้พี่ด้วย
อ๋อพี่จะให้หนูใส่ให้พี่ด้วย
แล้วตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ใบสักตัวนี้ก็จะ
ดอกสักอันนี้ดอกสัก
ดอกสักก็ไหนอยู่ในเสื้อสิอยู่ในเสื้อ
ลองดูนะคะ
ข้างเดียวใช่ไหม
รุ่นเขาวางให้
ไม่ดู ให้เขาออก
เอาไปค่ะ
ไม่ไม่ใส่ดอกไม้
ไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่
ผู้ใหญ่แล้วถ้าหนูแบบดาวเรืองเอาแต่เอาแต่
แม่คะขอพลาสติก
วุ่นวายมันเปลี่ยนแล้วอันเดียวบนโลก
เองก็มันเห็นใบใหญ่เกินไหนคนไหนวะ
ต้องต้องต้อง
กรรไกรกรรไกรอยู่นี่นะคะกรรไกรอยู่นี่นะคะใครต้องการตัดใบไม้ให้เป็นตัวหนังสือเป็นรูปเป็นร่างนะคะได้เลยนะคะ ใช้พื้นที่หน่อย
เดี๋ยวเราต้องตัด
ใหม่เอี่ยมเลย
ใบเรามัน เพราะใบเราเพราะว่า ไม่มีใบสักอาจารย์เอาใบนี้แล้ว
ตัดใบสักก็ได้ค่ะตัดใบสักตัดได้หมดเลยค่ะใบสักใบอะไรตัดได้หมดเลยนะคะ
ตกลงชื่อจะทำไงคะจำว่าจำของตัวเองยังไง
เดี๋ยวให้เจ้าให้ม้วนก่อนแล้วเอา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 ลิปซีนเอาอะไรมาให้ค่ะ
ไปเอามีมียังอยู่นู่นตรงนู้นอยู่ในในรัง
ถ้าถ้าท่านใด วางเสร็จแล้วนะคะ เอาพลาสติกอีกอันหนึ่งนะคะ
แป๊บเดียว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใช้ใช้ช่ออันเล็กใช้ช่อสั้น
เอาเอาเอานี่แรกมาเอาม้วนไปเลย
ม่วงแล้วก็ไปต้ม
มันต้องใช้พื้นที่แล้วเราเอาไม้สักเอาใบสักมาทำไมวะ เอาใบเล็กๆแล้วป้าจะทำเป็นเสื้อไม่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 
นะคะแล้วค่อยม้วนแล้วค่อยถึงจะแรปค่ะ
ใช้พลาสติกสองอันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พลาสติกวางทับอีก
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้
พลาสติกได้
เย็บแค่พลาสติกหมด
พลาสติกหมดเหรอ
อืม
พลาสติกหมดใช่ไหมคะ เอามา
ไกลหนู
เดี๋ยวค่ะกำลังค่ะกำลังดึงให้ค่ะ นี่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 
นี่นี่
มันต้องพับ
ต้องพับ
เอาเอาตรงดาบก่อนค่ะม้วนดาบไปก่อนค่ะ อย่าไปม้วนตรงนั้นเอาดาบไปก่อน ก่อนไหม
โอ้เขาต้องม้วนอีก
ถ้าถ้าถ้าอันนี้เสร็จแล้วเอาพลาสติกทับนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ม้วนนะคะ การม้วนนะคะก็คือ เอาตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไม้ใส่ให้ตรงแล้วก็ม้วนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องช่วยทำให้นะคะ ช่วยดูให้ค่ะ
เออม้วนทางดาบ เพราะว่าเวลาอย่างนี้นะคะ จับให้มันเรียบร้อยกับดาบมันนะคะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เออแล้วเราก็ม้วน
อ๋อ ดอกไม้สวยๆกันหมดเนาะ
มีเดซี่ไหม โอเดซี่
อะไรมันจะเหลือง
อ่าใครเสร็จแล้ว
มี